อยู่ทั้งหันก็มีอีก
เออเอาไปกินกับกาแฟ
เถียงแต่กัน ผัวเมียคู่นี่
เสียงแม่มันโหลดสร้างไว้
คือว่าไปซื้อเขาวให้อันใหญ่เมีย
นะ คือกินครับเสื้อไป
นี่เด้
อุ้ยนอนพึ่งตื่นอยู่เสื้อหยัง
เอาปาดมา
ที่หามันกูอาบน้ำสามเราแล้ว
<laughs> มาพูดดังเนี่ย
โอ้ยอาบน้ำใส่เราเห็นเห็นผมบับบับอยู่
<laughs>
เจ้า
ดมกูรู้
ฮะ
ดมกู
โอ้ กินนะกินน้ำหอมสิกินสมนะวะ
ไอ้ฝัด
โอ้ย ค่าตัวค่าตัวบ่เหลือซ้ำเก่าแท้ค่าตัวบ่เหลือซ้ำเก่าแท้
ใส่เงินไหนมันขึ้นออกมา
เออ
ได้
หัวหน้าเด้ดิ
ยัง
หัวหน้าเด้ดิ
เงินไหนมันขึ้นออกมา
ไปยังดูดิ
เอามาเก็บไว้
เอาก็สิเก็บไว้น้ำเจ้า
เก็บไว้ตัวเขาจะลูก
เจ้าต้องออกมาเก็บไว้กับข่อย
โอ้ต้องเก็บไว้น้ำยา
เออ
ต้องเก็บไว้น้ำยาไม่เก็บไว้น้ำผัว
ก็ผัวตัว
บ่แม่น
หุ้นสามคนขณะนี้เพชรครอบครัว
มีไผเนี่ย
มีบอกเอ็
<laughs>
นี่
เออ
เออ
แล้วก็เจ้า
คอย
ป้าดถั่ว
สามคน เพชรครอบครัวมีสามคน
เออ
เออ
คอยไปคอยไปเชียร์ญาติตั้งให้แอด
หุ้น เออ
คอยนะ
พี่ตาญาติตาน้องพี่น้อง
อืม
เสียงดีพอดีก็สามเองมาเลยเป็นพี่น้องเอาพระลำเมื่อ
<laughs> โอ้ยเนาะแสดงว่า
โอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนพี่น้องมากไป
ฮะ
มึงถามไผ่มามา
<laughs>
มึงถามมึงถามกูไปบ่นี่
ถามพี่น้อง
พี่น้องให้คะแนนละติ
ว่า พี่น้องอยู่ไหนเว้ยว้าวอาจารย์
โอ้ยไอ้นั่นเป็นพี่น้องนี่นั่น
ผู้ใด
แม่พรนี่นั่น
โอ้แม่น
เฮ้ยเมียพ่อนกับพี่น้องเขาอยู่
คือมุดน้ำตามคนยังว่าพี่น้อง
เต้
พี่น้องใหญ่พุ่นละ
บ่โอ
เออ้
เออ
เออเออเออ
เออ
จักว่ามึงเห็นอย่างมึงนั่นก็ได้เนาะ
หัวนี่นั่นก็ได้หัวยังคืนนั่น
เออ
ลำเลียงแล้วยังหัวดีลำเลียงแล้วมากหลาย แล้วว่าอัน เมียปลุกลูกได้กับอัน ไปกาเขา
เอา
เออกูสิยกยกโบ้งย้อนนี่ล่ะย้อน
ช่างแล้ว
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพระเอกท็อปครับพี่น้อง
ไอ้คอยถามเนี่ยเถอะเจ้ามีความรู้สึกจังไดที่กล่าวเขาหอมแก้มมีดี
สู้ยังมาเบาสู้แกล้งกู
เอา
บ่ได้แกล้งนี่
เพราะเธอแกล้งฉันแกล้งกู
เขาว่าเขาไม่ได้เตรียมกันไว้
คนเรามันต้องเล่นตามถึง บทถึงบาทถึงพริกถึงขิง
เออ
เออ
เรียนให้มันสุดตัวเพื่อเป็นศิลปิน
งาน ว่าเพิ่นตบคือตบจูบคือจูบบ่เพิ่นลำเลียงนี่ได้สิไปแบบ
<laughs> กักไว้
จังรีจังแซ่มันบ่
ก็บ่ได้ว่ากูหมายความว่าพระเอกหลายรอหลายหลายคนมันเป็นสิ่งมันเขาเล่นเขาบอกเด็กเขาบอกเบลมันก็ไปแม่มันยัง
<laughs> เขากลับเบิดแล้ว
เขากลับเปิดแล้วเจ้าเที่ยวไผ
เออ ก็เหลือแต่ไฟเงานี่ล่ะ
เออกัน พยาก็ปล่อย
มันใครแล้วเหลือเหลือน่ะ
เป็นพ่อพญากันเบิด
นอนมาหลับมัดคือเราเลยนอนประมาณตีห้ากูนอนกิน
เฮ้ย ไฟเงาจูบเลยจูบอยู่โกคอหุ่นใส่คอ
เออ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 
โอ้ยน่าสนุกว่ะ
เราถึงความถึงใส่เนาะ
<laughs> สมกันอยู่ดอกกาขาวนั่นน่ะ
เออ เจ้าก็รับตาตัวเมีย
แล้วยังดีใจข้าไฟเงาแล้วได้เรียนนั่นนะเออแล้วว่าโอ้ย
เอาก็คือมาถามฉันก่อนเอา
แล้วยังภูมิใจได้ยัย
เออ
เออเจ้าว่าข่อย
เจ๊เองในพี่นาง
เออพี่นางดอกเจ้าก็ต้องภูมิใจคือกันข่อยว่านะ
เออ
เจ้าเฮงสิมักเจ้าเราตืม
เออ
อันนี้แค่รูปลักษณ์ภายนอกเราซื่อๆดิ
เนี่ย
โอ้ยถอดรูป
เราท่านได้ถอดคราบ
แล้วถอดรูปแล้วถอด
เออถ้าได้ถอดรูปซื่อๆได้
ได้ถอดรูป
ถอดรูป
ถอดคราบได้ไม่ฉีกกระปอมอ่ะ
เมื่อกูมา ตีสี่ตีห้ายังไงนอนเนี่ย
มี
ปาดโอ้แสดงว่ายุงตอม
มัน
นอนคิด
ดีใจนอนบ่หลับ
<laughs> คือหลายนอนมาครับ
แป๊บไปอาบน้ำน้ำเจ้าดอก
ว่าไอ้ของของไอ้ว่าเจ้าบ่คิดดักสิเจ้าแม่เดียนเราเปลี่ยนนั่นนางเอก
เอาผสมเอาสมมติน้ำตามท้องเลี้ยง
เต้
เออเราจะไปคิดว่านั่นเขาก็ต้องเรียนตามเลี้ยง
เออ
เออ
ใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> ว่าเมียออกสมอแล้วคือดักได้แล้ว
มึงเป็นฉันมึงดู
เออ
เป็นทั้ง
ไฟยาวเนาะกาขาวเนาะ
โอ้ยเมียเฮ้ย
เออ
เราต้องต้องเรียนเออที่ว่าเจ้าตีบนแตกแล้ว
ตีหัวมึงละแตก
ที่เขาเรียนความแก้มนี่ดี
แต่ที่ไปสัมภาษณ์แล้วอยู่อีกจะน้อยนี่แล้วอยู่บ่
เออพูดนะ ว่าอย่ากวด
หนีเด้อ
เตี้ย
กวดพูดนะ
กูยบวงเลย
บ่บ่
ว่ารับงานอยู่แล้ววงเข้า
เราบอกเราเราบอกให้ฟังอยู่ด้วยว่าเดี๋ยวมีไลฟ์เดี๋ยวเข้าด้วยอีกพะสันว่า
บ่บ่บ่เศร้าหนีโลด นี่หามแล้ว
คันละ
หามแล้ว
อย่างปันคนหน่อยกินก้า
เออ
ถ้าไปแล้วเขาอีกบัดนี้ก็ใช่แล้วคู่กับเอื้อปุ๊กก็เก่าล่ะ สมกันดี
เออเราจะสูสี
แม่น
พี่นะ
ไล่เรียน ก็คือ
พี่น้องให้คะแนนไหลพี่น้องเอียงเอียงคะแนนไปให้หลายว่าคู่นี้สมกันดีว่านั่น
เออ
โอเคล่ะสำหรับ
ก็ก็เป็นคนหนึ่งมาเด้อพี่น้องแต่เป็นผมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกูจะอีโรดมันเป็นนางเอก
พูด
อีโรด
เออเออเดี๋ยวโหลดเขาไปออก
มึงเห็นว่า
เอาแล้วทานไฟเก่า
นั่นสั้นแล้ว
เอาว่าเพิ่นเล่นกันเล่น
จะเล่นกูก็เล่น
แต่แต่ว่าสิบอกกันแน่บ่รู้เรื่อง แต่ แต่ แต่ขนาดมื้อนั้นเดี๋ยวรถใส่มันไปจมล้างให้ จะได้จังลุกขึ้นไปแล้วเอ้าพะนะ เจ้าของจับหูนึงแล้วแทนที่เจ้าของที่จมรถไหมยังสิเขามาซอยจมอยู่เนี่ยโอ้คนมันยอมเสียเปรียบคนหรือว่าเจ้าว่าก็จะบอกว่า
โอ้
คนหัวดีแท้ว่า ไอ้ออกซอยน้องจมล้างแน่น้องเจ็บท้องจมล้างไปบ่ไหวว่าซั่นว่า
เออ
จะได้แต่ว่าจมล้างหูเดียวเนาะอีกหูนึงจงไว้ให้เขาจมไหม
วันนี้อุเทนโทรมาอีกนะ
สิ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ่อกับพ่อเหงาครับผมไปสัมภาษณ์เราก่อนบัดนี้
ไปถามความปิติเราปลื้มใจบ่
อืม จ้าเพราะว่าสอบถามเมียคู่นี้แล้วเถียงกันแต่เช้าๆพุ่นโอ้ยจากจังไดดอกให้คว้านี่ก็ได้
นอนต่อบัดเขาท้ายแล้วแล้วนอน
พอละ
เดินขึ้นสิได้ไปหาเล่น
<laughs> เด็ก
นอน
<laughs> มันเด็กน้อยสวัสดีครับลุงตู่สวัสดีครับ
เราเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าก็ทำไรเอ่ยวันนี้
วันนี้ก็จะเก็บรายละเอียดนิดนึง คือ เหลืออยู่ประมาณอันนี้สิบตัวแล้วก็จะตัดตัวนี้ออกแล้วก็ทาสีใหม่
โอ
เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เวลาเราไปเอาผ้าไปอันนั้นแหละมันมันดุ้งออกมานะ
้ โอ้มันด้วยสวยงาม
ในส่วนนั้นก็จะตัดแล้วก็ทาสีใหม่
โอ้นะครับ
แล้วก็เก็บรายละเอียดป้ายอีกสี่ตัวก็หมดแล้ววันนี้ไม่มีอะไรมากมาย
โอ้
เดินทาง
แล้วก็เดินทางใช่ไหมช่วงช่วงคาแรง
ใช่ใช่
ลุงตู่กับทีมงานเดินทางก่อน
ใช่แต่ว่าลงตู่ไม่แน่เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอาของอะไรขึ้นรถบ้างต้องรอเขานะ
ออกก่อน อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าทีมงานน่าจะไปก่อน
ครับโอ้คนมาถ่ายแล้วจิ
มาหาแล้วมารอแล้ว
มารอแล้วนะครับผม ทีมงานเรามารอแล้วนะครับ โอ้เอ้ยแม่สวัสดีครับ
ว่า
พระเอกต้อมสวัสดีครับฮะ
ทำงานก่อน ขอทำงานก่อน
เอาเหรอโอ้ยว่าจะสัมภาษณ์อยู่ไหม อุ้ยตั้งแต่เป็นพระเอกมาดิโอ้ยเขาเออดังแล้ว เขาใกล้ยากแล้ว แล้วพี่น้องครับบรรยากาศในสำนักงานเมื่อนี้นะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน นะครับผมบรรยากาศ ลุงตู่กับทำภารกิจครับเมื่อนี้ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับเอ่อ เวทีเนาะลุงตู่ใช่ไหม
ฟอหน้าฟอหน้า
ฟอหน้า เวลาเขาใส่ผ้าใส่อย่างเข้าไปแล้วมันจังบ่โดออกมาพี่น้องครับ นี่นะครับ ฉากก็สวยงามอลังการยิ่งใหญ่ เพชรลำเพลินนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ขอขอบพระคุณแม่แดงเด้อขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมที่ช่วยกันสนับสนุนนะครับผมซื้อข้าวปลาอาหารนะครับผมซื้อพี่เคียเกียบักนาวนะครับผมทั้งบักฮุง บักพร้าวมะนาวส้มโอมะแฟงแตงโมเชยโยโหหิ้วนะครับผมเขามาให้นะครับ สำนักงานเขามาให้ทีมงานเพชรลำเพลินเอาไว้ทายุทากินนะครับผมขอขอบพระคุณหลายๆเด้อแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผมแม่สะใภ้เดนมาร์กเด้อนะครับผม
เราสั่ง เอฟ ซี โตนี่มันบ่
บอกว่านี่เพิ่นเอ่อน่าจะ ขอขอบพระคุณแม่สะใภ้เดนมาร์กเด้อนะครับผม บอกว่านี่นะครับผมขนม เอ่ออย่างไรขนมปังอบกรอบบ่ครับผม
เราสั่งเกี่ยวไป
ฝากพี่ต้อยโชคมานะครับ ขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่บุษบานะครับผม ที่สนับสนุนนะครับผมอะไรนะครับโอนทิปหน้าฮานนะครับผมเพชรครอบครัวคืนนี้ขอบพระคุณพี่บุษบาหลายๆเด้อ นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตัวสีกับบ่มีอย่างไรนะครับผมคลิปหน้าเอาไว้พอกันไหมในคลิปหน้านะครับผม คำเว้าคำจาใดนะครับ บ่สุภาพนะครับแล้วก็กิริยามารยาท อ่า ของตัวสีที่แสดงออกไปแล้ว <coughs> ไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้ขู่สุคนเด้อ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงลาไว้ซ้ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ในช่องโตยสีหรือว่าโต้นพรัตน์เพชรลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอขอบพระคุณหลายๆและสวัสดีครับ